เฮือสวัสดีวันนี้ผมจะพามาทำสูตรสุ่มผลโมจินะครับได้ 100% หรือเปล่านะ ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับให้ไปถึง 10,000 ซับกัน กดเลย ถ้าช่องของผมถึง 10,000 ซับผมจะแจกโยรุแบบดุดันไม่เกรงใจใครโยรุ blox fruit และสูตรสุ่มผลโมจิที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือวิ่งรอบคาเฟ่ครับ แบบปกติเลยนะครับวิ่งรอบคาเฟ่5รอบเลยนะครับ มานับกันเลย1รอบโอ้ช่างยากเย็นเหลือเกิน มาทำรอบที่2กันถึงรอบที่2ละ วิ่ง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 แบบพี่ตูน2รอบแล้วนะครับ รอบที่3นะครับ มาดูกันว่าจะได้ผลโมจิจริงหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะ มีเพื่อนผมเขาบอกว่าอย่างนี้อะรอบที่3แล้วนะหรือว่ารอบที่4วะ ผมจำไม่ได้อะ น่าจะเป็นรอบที่3และนี่ก็รอบที่4นี่รอบที่4เพื่อนผมบอกนะสูตรนี้เขาบอกว่าได้ผลโมจิ 100% เลยนะครับ นี่รอบที่4นะครับ ถ้าผมพูดติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับ รอบที่4แล้วเราไปกด Home Point Set Home Point นะครับเอ้าผมลืมวนอีกรอบเอ้ากดผิด ให้กด Reset ตัว3รอบนะหมุนรอบคาเฟ่แค่4รอบนะจากนั้นก็กด Reset ตัว3รอบ รอบที่2แล้วนะ แล้วก็กด Reset รอบที่3กด Reset รอบที่3เลยกดเลยกดดิเฮ้ยกด กด จากนั้นก็ให้ไปดูผลเสือนะครับให้ไปดูผลเสือเลย เอ้าไม่ใช่ดิต้องกด Set Home Point อีกรอบ คลิปนี้ผมพากทีหลังนะผมเลยพูดติดๆขัดๆบ้าง จากนั้นก็ให้ดูผลเสือเลยนี่กดดำเนินการต่อแล้วกดดูผลเสือแล้วก็กดยกเลิกกดออก จากนั้นก็ไปสุ่มได้เลยมาดูกันว่าเราจะได้ผลโมจิจริงหรือเปล่านะ ได้จริงได้จริงจริงหรือว่าได้จริงโจ้กันแน่ มาดูแกนเนี่ยมาดูแกนว่าผลโมจิหรือเปล่าผลโมจิไหม และผลที่ได้ก็คือผลสปริงสรุปคือไม่ได้ผลโมจินะครับเราทำผิดสูตร